อุตุฉบับที่ 2 ประเดิมอีสานตะวันออกก่อน พายุฤดูร้อนแรงเร็ว รับมือ 29 มีนาคมถึง 1 เมษายน 68 และมีแนวโน้ม จับตาหย่อมความกดอากาศต่ำพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงลาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ 26 มีนาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าและ 15 วันล่วงหน้านะครับ จะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟัง รวมถึงประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนฝน ซึ่งนะครับในช่วงนี้ประเทศไทยทางตอนบนจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับ ฟ้าจะหลัวโดยเฉพาะในตอนกลางวันและร้อนจัด ซึ่งร้อนจัดโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน โดยเฉพาะทางตอนบนๆนะครับ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลาง และนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางพื้นที่ที่จะเริ่มเข้ามาก่อน เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุม และมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรก โดยจะเน้นบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างของประเทศไทย โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก อีสานทางตอนล่าง ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑล ก็จะเป็นฝนเล็กน้อยถึง 10% บางพื้นที่ อาจจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาก่อนนะครับ และจะเน้นหนักในช่วงวันที่ 19 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ จนถึงในช่วงวันที่ 1 เมษายน และ 2 เมษายนเป็นต้นไปจนถึง 9 เมษายน ก็ยังมีฝนจากพายุฤดูร้อนพัดแทรกพัดแซมเข้ามาบางพื้นที่นะครับ นอกจากนั้นแล้วยังคงต้องเฝ้าระวังในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันออกไปสู่ฝั่งตะวันตก ซึ่งจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ภาคใต้และประเทศมาเลเซีย โดยคาดการณ์ในช่วงวันที่ 2 เมษายน จนถึงในช่วงวันที่ 4 เมษายน จับตาเฝ้าระวังหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับ ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งนะครับในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ก็ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบบางพื้นที่ 29 มีนาคม ถึง 1 เมษายน 2568 ในช่วงที่ 29 มีนาคม ถึง 1 เมษายน 68 บริเวณประเทศไทยตอนบน จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก รวมถึงฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวตอนบน ประเทศเวียดนามทางตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง หรืออยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผล และเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วย ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งคาดการณ์พายุฤดูร้อนชุดนี้จะเริ่มจากในช่วงที่ 29 มีนาคม จะเริ่มจากอีสานทางตอนล่างและภาคตะวันออกก่อน หลังจากนั้นกลุ่มฝนจากพายุฤดูร้อนจะกระจายมาที่ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคใต้ทางตอนบน และภาคเหนือ หลังจากนั้นกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงที่ 29 มีนาคม ยังคงมีเข้ามาได้นะครับ จนถึง 1 เมษายน หลังจากนั้น 2-9 เมษายน ยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ แต่ในด้านของพายุฤดูร้อนจะลดความรุนแรงลงบ้างนะครับ จากในด้านของลมกระโชกแรง รวมถึงลูกเห็บตก ก็จะเน้นในด้านของพายุฝนฟ้าคะนองซะมากกว่านะครับ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อน แผ่ลงมาปะทะแค่ในช่วงแรก ในช่วงหลังก็จะมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้เป็นปัจจัย รวมถึงในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้ามาปกคลุม ก็จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งในด้านของแนวโน้มในช่วงหลัง ในด้านของความร้อนก็จะคลายลงบ้างนะครับ หลังจากที่มีฝนฟ้าคะนองเข้ามา ดังนั้นความรุนแรงของสภาพอากาศก็จะลดความรุนแรงลงบ้างนะครับ ในช่วงหลังๆ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ก็ต้องติดตามเฝ้าระวังการพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดในทุกๆวันนะครับ ติดตามอัปเดตกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งแอดมินจะนำมาให้ชมในช่วงเที่ยงและในช่วงเย็นของทุกวัน ต่อไปแอดมินจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 26-27 มีนาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดและมีฟ้าหลัว ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 19-21 องศา และสูงสุด 36-41 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัว ร้อนจัดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 37-40 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัด ฟ้าหลัว ฝนฟ้าคะนองร้อยละ10 ลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา สูงสุด 38-41 องศาลมใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศร้อนฟ้าหลัว ฝนฟ้าคะนองร้อยละ10 ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา สูงสุด 33-39 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนโดยทั่วไปฟ้าหลัว ฝนฟ้าคะนองร้อยละ10 อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศา สูงสุด 35-39 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ10 บริเวณนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา สูงสุด 33-36 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ10 ส่วนมากกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา สูงสุด 34-36 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ